พระไม่ได้จ้า ส่วนพระลุงขายแปดสิบบาทครับผม
ล่าลีเวียธานไปทางไหน
ดีเวียทานไปทางนั้นนะครับ ไปทางทะเลหกครับผม นี่ฮะหัวใจดินที่ทานครับผม มาแล้ว กลับบ้านกันเหลือหนึ่งพัน
เสียดายอะไม่ได้เกล็ด
โอ้ต้องใช้ damage ครับ ต้องได้ damage นะ ถ้าไม่ได้ damage นี่ลุงได้มาสิบกว่าเกตเนี่ยตอนเนี้ย ตอนนี้ลุงครับมงกุฎเรียบร้อยแล้ว
ช่วยผมทำได้ไหมลุง
ช่วยไม่ได้ครับผม ต้องเป็นเพื่อนกันครับผม
เล่นด้วยทำไงครับ
ใช่ เล่นด้วยส่งหมีครับผมด่วนเลยครับผม ตอนนี้ลุงรับได้ นะครับผม เล่นด้วยส่งหมีมาด่วนเลยครับผม เพราะเพื่อนในเซิร์ฟเขาจะหาดินที่ทานตลอดครับผม รีบเลยนะครับผม เพราะไงก็ต้องล่าดินที่ทานอยู่ครับผม ต้องมาครับหมวกครับ เสื้อโอ้โห
ขอปลอพระได้ไหมครับลุง
ไม่ได้ครับผม
คนที่ขึ้นเรือก็ได้เลยหรอ
ได้ครับผม ได้หมดครับผม คนที่เข้าไปตี